ค่ะกลับเข้าสู่ Mom's Room ช่วงเบรกที่สองนะคะเรายังอยู่กับคุณแม่ฝ้ายแล้วก็น้องเดลต้าค่ะโอ้โหตอนนี้ค่ะคงเริ่มจะคุ้นเคยบ้างแล้วนะคะ คุ้นเคยหรือยังลูกขอขอคำศัพท์ภาษาอังกฤษหน่อยเร็ว
เดลต้าบอกตอนนี้เต็มปากอยู่กำลังเคี้ยวเต็มที่เลยนะคะ
เดลต้า เต็มปาก
งั้นเดี๋ยวขอเคล็ดลับจากคุณแม่กันเลยค่ะคุณผู้ชมรอฟังกันอยู่ด้วยว่ามีเคล็ดลับการสอนลูกยังไงบ้างถึงได้แบบเก่งโดยเฉพาะเรื่องศัพท์นี่เยอะมากเลยนะคะพี่ออน่ทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษ
<laughs> อ่า อืม ใช เนี่ย นี่คือศัพท์ภาษาอังกฤษนะมีทั้งหมดกี่คำเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อืม
หนึ่งร้อยสองคำที่แบบว่าได้แน่ๆชัวร์ๆในนี้ที่บอกมานะคะเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวติดคอลูกอย่าวิ่งไปวิ่งมานะ
ค่ะ นี่เลย เอาง่ายๆก่อนอะ
เดี๋ยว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 ให้พาไปเล่น
แมวอะไรคะลูกแมวแมวอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยแมวแมวอะไรคะ
ต้องต้องยากๆก่อนค่ะ
ต้องเอายากๆไม่เอาง่าย
ใช่ ไม่
ง่ายๆไม่
โอ้โห
ไม่ชอบง่ายถ้าถ้าง่ายไปเขาจะ
ได้ ง่ายเกินไป
กวางกวางกวางอะไรลูกกวาง
กวางภาษาอังกฤษว่าไงคะลูก
กวางภาษาอังกฤษว่าฮะ
เดีย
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 อีกาอีกาอุ้ยอีกาบินมาแล้วอีกาบินมาแล้วอีกา
อีกา อีกาภาษาอังกฤษ
ภาษา
กา
ว่าไงลูก
อังกฤษอีกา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 
กา
ป้าออนกากากาภาษาอังกฤษว่าอะไร
<chuckles>
ภาษาอังกฤษว่าไงลูก
กา
ส่วนมากถ้าถ้าถามภาษาอังกฤษเขาจะตอบเร็วมาก
อ๋อ
อืมถามจากภาษาอังกฤษมา
แปลไทย เร็วมากแต่ว่าถ้าถามไทยเนี่ยเขาจะเขาจะ
นึกก่อนนะ
นานหน่อยค่ะ
อืมอ่ะให้คุณแม่ลอง
ค่ะ
ตาต้าอย่าเพิ่ง
ถามคุณแม่ลองถาม
ขาเอ่อ เดลต้า platypus ตัวอะไรลูก
ฮะ
platypus
เป็ด
เป็ด
อะไรเป็ดลูก
เป็ดอะไรคะลูก
ตุ่นปาก
ตุนปาก
ตุ่นปาก
เป็ด
เป็ดเก่งจังเลย
เป็ดโอ้
เก่งมากค่ะลูก
เก่งมาก
อ้อ คุณแม่ต่อเลยค่ะ
วัว อะไรตุ่นปากเป็ด
ตุ่นปากเป็ด
อืม
อะไรอีกคะคุณแม่
อออลิกตัวอะไรนะลูกออลิก
ฮะ
อ
นกอะ
ออลิกตัวอะไรลูก กวางออลิ
กวางออ
อื
ก
ลิก
เป็นยังไงลูก
ม
camel camel อะไรเนี่ย
เป็นยังไง camel ตัวอะไรลูก
camel อะไร
อูฐ
อูฐ เก่งมากอ่ะต้องตบมือต้องตบมือเขาบอกว่าถ้า
เ
ค่ะ
ถ้าปรบมือเยอะๆเนี่ยเขาจะแบบว่าตอบเร็วใช่ไหมคะ
อ
อา
ใช่ค่ะชอบ
อ่ะอ่ะ
ดีดีด
แล้วแล้วอันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
ี
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอุ้ย
เนี่ยลูก อันนี้อะไร ฮะ
T-Rex กลัวกลัวไหมกลัวไหม
กลัวกลัวจีเล็ก
ทีเล็กกลัวกลัว
โอ้
กลัวกลัวเอา
เออ
T-Rex หลอกไหมหลอกหลอก T-Rex
อันนี้ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้ตัวอะไรลูก
ตัวอะไรครับ
ม
ม้าโอ
อา
า
้
แม่สอนเริ่มสอนภาษาอื่นเพราะว่าคุณแม่สังเกตว่าคุณแม่จะคุยกับไทยกับลูกตลอดตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สอนภาษาอังกฤษภาษาจีนผ่านสื่ออะไรหรือว่าการพูดในชีวิตประจำวันหรือว่าสอนเป็นคำๆมีหลักในการสอนยังไงบ้างคะ
ตอน คือเขาพูดเร็ว
อืม
พอตอนสองเดือนพูดได้เนี่ยสามสามเดือนเรียกอากงเลย
ค่ะ โอ้
โห
เรียกอากงเป็นอาจงอาจงแล้วก็มาเรียกแม่
โอ้ ค่ะ
เรารู้ว่าเขาเนี่ยแปลกแล้วหลัง
อืม
อืม
จากนั้นเนี่ยก็คือ คือเหมือนพูดเร็วอะไรเร็ว
ค่ะ
แล้วเราอะฟังเขาไม่ชัด
อืม
อืมก็ตามลิ้นของเด็กแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าเร็วมากๆเพราะว่าเกณฑ์ทั่วไปเด็กไทยปกติเริ่มพูดก็คือหนึ่งขวบนะคะแต่นี่สอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
สองเดือนพูดหนึ่ง
สองเดือน
ใช
พยางค์
่
สามเดือนพูดสองพยางค์
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อืม
พอพอหลังจากนั้นเราก็เลยเอ๊ะ เราเราสอนหมีเขาไปเขาก็หมีหมีแต่
ค่ะ
อืม
เราอะฟังไม่ค่อยรู้
ค่ะ
เวลาเราสอนเราก็จะหมี bear
อืม
หมา dog
ค่ะ
cat แมวอย่างเงี้ยเราก็จะสอนสอน
อา
พอพอสอนเราก็สอนได้นิดหน่อย นิทานเราก็เล่านิทานให้เขาฟัง
ค่ะ
ครั้งแรกเขาฟังเรา ครั้งที่สองเขาฟังเรา ครั้งที่สามเขาจิ้มเองเลย กบกบวัววัววัวสู้สู้กบ
อ๋อ
เขาก็จะพยายาม
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไม่ฟังแม่แล้วคือเขาฟังแล้ว
อืม
อืมซือ
อ๋อ
คือสอนผ่านแบบตอนเล่านิทาน
คือเขารู้เรื่องแล้ว
หรือว่าแค่
ใช่ค่ะ
แค่มีเป็นคำศัพท์ก็ชี้สอนเขาได้เลยคะ
ก็คือก็คือจะเป็นนิทานก่อน
อ๋อ
พอเป็นนิทาน พอมาเห็นของจริง
ค่ะ
ของจริงก็จะเริ่มจะเริ่มอ้าวแมวอยู่แถวบ้านค่ะ ก็จะ
ค่ะ
แมวนะ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แมว cat แมวอย่างเงี้ยก็จะสอน
อื
สอนเขาก็คือทั้งนิทานด้วย
ม
อืม
ทั้งของจริงให้เขาเจอเจอตัวจริงๆ
ค่ะ
นี่ตัวอะไรคะ
แล้วก็จะเป็น
กลัวอีกแล้ว
กลัว
โปสเตอร์
กลัว
<chuckles> กลัวเสือ
กลัว กลัวเสืออีกแล้ว
เตอร์
<chuckles>
ไดไดโนเสาร์ก็กลัว
มีทั้ง flashcard มีทั้งโปสเตอร์ อย่าง flashcard ใช้กับลูกยังไงคะ
ค่ะ
เห็นมีภาษาจีนบอกว่าทั้งกล่องนี้ได้แล้วนะคุณผู้ชม
เออแฟลช
อันนี้คือ
ขอภาษาจีนหน่อยได้ไหมครับเดลต้าภาษาจีน
ธรรมดา ธรรมดาไปแล้วสำหรับเดลต้า
เดลต้าเดลต้า
เดลต้าเรามาเล่นบัตรคำกันลูก
นี่บัตรคำนี่ลูกนี่นี่ตอบถูกเดี๋ยวให้มะม่วงตอบถูกเดี๋ยวให้มะม่วง
ว้า ว ดูชอบด้วยนะคะ เรียกปุ๊บเดลต้า
นี่
เลือกเลือกมาค่ะเลือกเลือกมาเลย
มาหาเลย
เลือกมาเลยโอ้
โอ้โฮ
เพราะว่า
เหมือนเล่นไพ่ยิปซีไม่ใช่
ใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะเราไม่ได้เตรียมกันเราไม่ได้เตรียมกันใช่ค่ะ
ถามเดลต้าเหรอ ค่ะ เดลต้า
เลือกเลือกแล้วปิดเอาไว้ไม่ให้เขาเห็น
อ๋อเหรอ
ใช่
คือปิดอันนี้เอาไว้เหรอคะ
ค่ะ ไม่ไม่ห้ามห้ามเห็นตัว
ไม่ให้เห็นเลย
ใช่ไม่ให้เห็นตัว
ค่ะ
ไม่เห็นรูปสัตว์ให้เห็น
แล้ว
ใช่
เหรอคะ
ค่ะ ไม่ไม่ต้องเห็นรูปสัตว์
ไหนคุณแม่ลอง ลองทำกับน้องให้ดูได้ไหมคะ
ค่ะ อ่าอย่างเช่นเหมือนเมื่อกี้ที่เลือกนะคะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถังเซี่ยตัวอะไรคะลูก
อ๋อให้ดูแต่
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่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 เราอ่านไม่ออกไง
ก็คือเรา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 ดูของเรา เรา
อ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาก็
ผังเสี้ยอะไรลูกผังเสี้ย
เมื่อกี้ตอบไปรอบนึงแล้วค่ะเอาตัวอื่นตัวอื่น
เดลต้า อ่ะตอบไปรอบนึง
อย่างนี้ก็ได้ เออหวีลูก
เออวี
เออหวี
เออวีลูก
ตัวอะไรคะลูก
เดลต้าเออวีเดลต้าลูก
เออวีคือตัวอะไรคะ
เออหวี
อะไรนะ
เออวี
นี่เออหวีตัว
นี่ตัวอะไรลูก
เมื่อกี้ตอบแล้วเมื่อกี้ตอบแล้ว
อะไรลูก เค
เค
เค <chuckles>
<laughs> อันนี้นี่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 ทรงสูใช่ปะ
ทรงสู่ตัวอะไรลูก
ทรงสู่อะไรลูก
ตัวอะไรคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะ
ทรงสู่
ไปเที่ยวเปล่า
ทรงสู่อะไรคะลูก
อยากกินไอติมไหม ทรงสูตรแปลว่าอะไรคะลูก
ทรงสู่อะไรคะ
แปลว่าอะไรคะ ทรงสูตรแปลว่าอะไรลูก
กระรอกโอเ
โอ้โฮ
กระรอกใช่ไหมคะ
ค
ใช่ไหมคะ
เก่งนะ
ใช่เปล่าคะใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ อื ม
อ่ะหมาอี้
หมาอี มด
มด
ตอบแล้วค่ะ
ใช่ค่ะลูกใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เก่งมากเลย
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
หมาอี้
อาต้องปรบมือ
โอ้
อ่
ปรบมือ
ใช่ค่ะ
า
ชอบ
ลูก ใช
มีถามด้วย
ๆ
่
ใช่ไหม
<chuckles>
เปียนฝู
เปลี่ยน
ค้างคาวยังถามไม่จบเลยอะเปียนฝูค้างคาว
อ๋อใช่ ดูชิลมากค่ะต่อไปกินไป
<chuckles> นะ
ชิล ๆเลยนะคะเป็นศัพท์ง่ายๆ
คุณแม่บอกว่าในกล่อง ในกล่องคำศัพท์เนี้ย
ค่ะ
ทั้งหมดเนี้ยมีประมาณ สี่ห้า คำอะที่ไม่แม่น
อืมค่ะ
คือที่เหลือเนี่ยแม่นหมด
เออแม่นแม่นทุกตัวค่ะ
แม่นทุกตัว
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะแกล้งสมมุติว่าหนิวกับสุยหนิว
ค่ะ
อะฮะ
สุยหนิวเราสอนเขาว่ามันคือวัวที่อยู่ในน้ำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สุยคือน้ำหนิวคือวัว
อืม อืม
เอ่อวัวที่อยู่ในน้ำคนจีนก็คือควายนะลูกของของคนไทยก็คือควายนะ
อ
ค่ะ
อืม
ืม
ทีนี้เขาก็จะพอหนิวสุยหนิวคือตัวอะไรเขาก็จะวัว แล้วเขาก็จะค่อยมาอธิบายว่าเป็นควายทีหลัง
อื ม
สงแปลว่าฉง
อ๋อ
อ๋อ สอนอย่างในคลิปนี้เลยนะคะ
ฉงมาแปลว่า
ค่ะ
ฉงแปลว่าอะไรลูกฉงแปลว่าอะไร
บอกก่อนได้ให้ขนม
นี่ไง ตัวอะไรลูกฉงแปลว่าหมีเก่งมาก อิงแปลว่า อินซีเก่งมาก เหมียนหยางแปลว่า แกะเก่งมาก ซันหยาง
แล้วอย่างงี้ค่ะคุณแม่
แพะเก่งมาก
คือคุณแม่เอง ก่อนที่จะมีน้องคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนนะ ไม่อย่างงั้นแบบจะมีเทคนิคดี
อืม
ๆ ในการสอนลูกได้ยังไงคะ?
ค่ะ
ก่อนมีน้องเปิดติวเตอร์ค่ะ
อา นี่ไง
เป็นคุณครูสอนเลขสอนฟิสิกส์
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยนำหลักตรงนี้มาสอนลูกด้วย
ค่ะ ก็เปิดติวเตอร์ก็จะมีคนมาช่วยด้วยคนมาช่วย
ค่ะ
ก็เสียดายที่ปิดไปเพราะว่า <laughs> ปิดปิดไปก่อนแล้วอะไม่งั้นก็มีคนมาช่วยสอนตัวเล็กเยอะเลย
อื ม อา
ค่ะ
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 แล้วอย่างงี้พอ พอเราได้ฝึกภาษา แล้วก็คำศัพท์อะไรให้ลูกแล้วเนี่ยค่ะ คือระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาจีน คุณแม่สอนภาษาอะไรก่อนคะ?
สอนภาษาไทยค่ะ
สอนภาษาไทย
เพราะว่าภาษาไทยเป็นอะไรที่ยากที่สุด
อืม
อืม
เด็กไทยยังตกเลย
ค่ะ สอนภาษาไทยแล้วภาษาอังกฤษ
<laughs> ค่ะ
แล้วภาษาจีนนี่คือเขามีแววยังไงคะ
ค่ะ
คุณแม่ถึงได้สอนภาษาจีนให้เขา
เออฟังนิทานค่ะเป็นนิทานอีกแล้วเราก็เปิด
ค่ะ อืม
YouTube
ค่ะ
แต่ว่าจะให้เขาฟังแต่เสียง
อา
แล้วก็นอนนอนนอนเล่นกันแม่ลูก แล้วก็ฟังเสียงนิทาน
ค่ะ อืม
แล้วมันมีคำว่ากระต่าย คือเรื่องกระต่ายกับเต่า
ค่ะ ๆ
ตอนท้ายข้างท้ายจะเป็นกระต่าย ทุจือกระต่ายนะ อูกุยเต่านะ
อืม
มีคำหนึ่งที่แปลว่าเส้นชัย เราก็ขำ เราก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่ใช่คนจีน เราไม่รู้ภาษาจีนนะ ก็ เอ้า คำนี้แปลว่าเส้นชัยเหรอ เราก็ขำ เขาก็ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าภาษาจีนตลกตลก
อ
อืม เหมือนืรู้เรื่อง
ม
ค่ะ
ค่ะ
หัวเราะขำกลิ้งเลยค่ะเราก็อ้าวเอาละ
อะฮะ
เรารู้แล้วเราจะทำอะไรต่อ เราก็เลยลองดู
ค่ะ
พอดีด้วยด้วยด้วยความที่เปิดติวเตอร์อยู่แล้ว เราเคยสอนเด็กตัวเล็กๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ทีนี้เด็กคนนี้เขาคือลูกของลูกของเอ่อเจ้าของโรงพยาบาลพญาไท
ค่ะ
ทีนี้เขาก็งองแงเขาก็แบบว่าไม่เอาไม่ยอม
อืม
ไม่ยอมเรียนกับครูจีน
ค่ะ
อืม
ติดครูฝ้ายมุดโต๊ะแล้วก็อ่ะ ซื้อบัตรคำมามาสอนเขา
ค่ะ
พอสอนเขาก็เป็นอนุอานิสงส์เราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาสอนลูกเราได้
อืมแล้วก็รับ
ค่ะ
ค่ะยังยังมีอยู่ก็เลยเอามา
ได้เลยเริ่มสอนภาษาจีน ตั้งแต่เดลต้าอายุประมาณเท่าไรคะ?
ประมาณขวบแปดเดือนค่ะ
ขวบ แปด เดือนไม่กี่เดือน
ค่ะขวบแปด
ใช
เองค่ะ
เดือน่ ค่ะ
อืม
เอ่อหลักการสอนอย่างหนึ่งก็คือเล่นกับเขา
ค่ะ
ค่ะ
คือเราสนุก
ค่ะ
เขาก็จะสนุกด้วยถ้า
อืม
อืม
เราไปจำไหมลูกจำนะลูกไม่ไม่ไม่เรียน
อืมไม่ได้ไปบังคับเขา
ไม่ได้บังคับเขา
อืม
ก็คุยเล่นพูดเล่น
เป็นเล่นกันเล่นกัน
อืม
แล้วเขาไวมากคือความจำเขาดีมากๆเรื่อง
ค่ะ
สามสี่ วันที่แล้วหรือเรื่องเป็นเดือนๆเขาจำได้เขาวันหนึ่งวันดีคืนดีเขาก็หยิบมาพูด
ค่ะ
อืม
เอ่อเหมือนเรื่องที่เขาประทับใจอากูบูป้อนป้อนยีราฟไปเที่ยวสวนสัตว์ป้อนยีราฟ
อืม
ค่ะก็เขาก็จะมีแบบว่าตัวที่เขารักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ฟังดูแต่ละเรื่องที่คุณแม่เล่าจะเกี่ยวข้องกับสัตว์
คือไม่ได้ไปบ่อย
ดูเป็นเด็กที่รักสัตว์มาก
อา
จับเสือตลอดตั้งแต่ต้นรายการ
ชอบมากค่ะ
คือทุกอย่างส่วนใหญ่ก็จะชอบเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เหรอคะ?
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนมากจะชอบสัตว์มาก
อืม
แต่ว่าเขาจะรู้เรื่องตั้งแต่เล็กแล้วแต่ไม่เคยเห็น
ค่ะ
มีครั้งหนึ่งวันแม่วันแม่พอดีเป๊ะเลยก็คืนของวันแม่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวลูกจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์
ค่ะ อืม
อืม
ไม่นอนยันตีสองตื่นเต้น
อยากไป
ตื่นเต้น
<chuckles> ไปเลยได้ไหมตีหนึ่งไปเลย
เล่าให้เขาฟังใช่
ค่ะ
พอถึงตีสองพอถึงพอถึงพอถึงวันแม่อีกวันหนึ่งก็คือบ่ายสอง
ค่ะ
กว่าจะถึงเห็นตัวสองตัวไม่ได้ไม่เห็นแล้วค่ะก็หลับ
โอ้โฮ <chuckles>
อืม
กลับบ้าน
เพราะว่าช่วงให้นอนไม่
โอ้โฮชอบจริงๆ
ติด
นอนไงอยากไปไง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้ที่
อืม
รถติด
บ้านเห็นบอกว่าทั้งคุณตาคุณยาย คือช่วยกันที่จะส่งเสริมพัฒนาการทางด้านนี้ของลูก อย่างงี้คุณตาคุณยายต้องมีแบบไปเรียนเพิ่มเติมหรืออะไรไหมคะ เพื่อที่จะแบบได้มาสื่อสารหรือคุยกับ
อ๋อ
กับหลาน
จะจะเป็นคนละด้านค่ะ
ค่ะ
อย่างคุณคุณตานี่ก็จะเป็นเรื่องซน
อ๋อเล่น
จะจะเรื่องแบบอ่าปีนนะให้ให้เขากล้ามเนื้อแข็งแรงจะเป็นพวกพละศึกษา
อา ค่ะ อืม
อาม่านี่ก็คืออาร์ต
อืม
จะสอนอาร์ตวาดรูปนะลูกแล้วก็น้องชายจะสอนดนตรี
ค่ะ โอ้โฮ ครบองค์ประกอบไง
ค่ะ
ภาษา
อืม
แกแต่งเพลงเองด้วยค่ะ
กีฬาศิลปะ โอ้ เดลต้าแต่งเพลงอะไรลูก ขอฟังหน่อยครับป้าออนขอฟังหน่อย
เดลต้าเดลต้าร้องเพลง อะไรนะแกะอะไรนะลูกแกะอะไรนะร้องให้ฟังหน่อยลูกแกะอะไรนะลูก
แกะมันอะไรคะลูก
แกะอะไรนะลูก
อยาก
อยาก
อยากกิน
กิน
กินอีก
อีกต้องร้องเพลงก่อน
อีก <chuckles>
แกะ
ต้องร้อง
ร้องเพลงให้ฟัง
อะไรคะลูก
เพลงแกะอะไรนะ
หน่อยเร็ว
แกะอะไรคะ
ฮะ
ร้องแล้วค่ะ
ร้องแล้ว <chuckles>
มีมีร้องเป็นเสียงแกะด้วยนะ <chuckles>
<laughs> เราเราเราครั้งแรกเราได้ยินเราก็อย่างนี้เราก็มานั่ง
ค่ะ
อา กินอีก
เอ๊ะ
กินอีก ให้กินให้กิน
กินอีก ร้องร้องให้ฟังอีกทีหนึ่งไหนเพลงแกะ
อีกทีหนึ่ง
แกะร้องไงคะ?
แกะ แกะ
แกะแบะ <chuckles> แบะ แบะ
ฮะ
เดี๋ยวคุณแม่แปลให้ฟังก็ได้ค่ะคือ
ได้นี่ๆ
ค่ะ
คือตอนแรกเราก็ฟังก็คือเหมือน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 เอ่อเหมือนคนอื่นฟังคือเราก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
อืม
ลูกร้องอะไรนะเราก็มานั่งเอ๊ะลูกร้องอะไรนะ
อืม
เราก็ พอแกะมาได้ อ๋อ Baby on the bus
อืม
ตอนแรกฮือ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  Baby on the bus ฮือฮือฮือ
อา ๆ
หลายครั้งมากจนเราแบบ อย่างนี้เหรอลูก จนใช่ คือมันจะมี Wheel on the bus go round and round แล้วมันจะมีเด็กคนหนึ่งที่นั่งร้องไห้อยู่ในนั้นเขาจำ
อืม
อืม
ได้ เขาก็ baby on the bus ฮือฮือฮือร้องไห้
อืม
อ
อ๋อ
ืม
ค่ะ แล้วเขาก็แต่งเอง
เนาะ
ตอนแรกเริ่มจากช้างก่อน ช้างช้างช้าง แล้วก็ร้องเป็นตัวอื่น เสือเสือเสือ เราแกล้งเขา หลังจากนั้นเขาแต่งเอง
อืม
กระต่ายกระต่าย อะไรอย่างเงี้ย
นะ แต่ดูแบบว่าคุณแม่แบบใกล้ชิด
อืม
แล้วก็คอยสังเกต
ค่ะ
พฤติกรรมของลูกอะ ถึงได้แบบว่าปรับเปลี่ยน แล้วก็ดูลูกอยู่ตลอดเวลาถ้าอย่างงี้
ค่ะ คือตั้งแต่ท้อง
ใช
ตั้ง่แต่คลอดที่อาจจะมีช่วงเวลายากลำบาก
ค่ะ
หรือแม้แต่ตอนเลี้ยงปีกว่า ๆ จนเกือบ สอง ปีนี้ก็ดูเองทุก
ตอนนี้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างงั้นต้องให้คุณแม่ฝ้ายนะคะนิยามความหมายของคำว่าแม่ในแบบฉบับของเรานิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ คำว่าแม่ คือฝ้ายไม่เคยคิดว่าฝ้ายจะมานั่งในจุดนี้ก็คือความเป็นแม่
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้แพลนเอาไว้ แต่ว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ลูกนี่คือทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเรา เราทำทุกอย่างได้เพื่อเขา
ค่ะ
คือตอนแรกเราก็ว่า เอ้ย เวอร์เนาะ คน คนที่พูดแบบนี้เวอร์ แต่ว่าพอเราเลี้ยงมา เรา เรารู้ว่าเรารักเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
นะ ก็ถือ
นิยามไม่ถูกค่ะ คือมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
คือเหมือนกับลูกลูกก็เป็นบท
อืมทุกลมหายใจนะคะ
ค่ะ
ทดสอบให้แม่เองเนี่ยได้เรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็ศึกษากับลูกไปด้วยแต่แม่คนนี้แหละค่ะ
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกนั้นมีพัฒนาการที่ดี และเชื่อว่าน้องต้องแบบว่าไปได้ไกลมาก
ค่ะ
ๆ เลยจริง
อืม
ๆ นะคะ สมกับที่คุณแม่ตั้งใจไว้นะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณแม่ฝ้าย แล้วก็น้องเดลต้า รวมไปถึงคุณตาคุณยายด้วยนะ แล้วก็มีพี่ชาย
พี่ชาย
พี่ชายมาด้วย คือน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มาช่วยให้กำลังใจถึงห้องส่ง
กำลังใจใหญ่ ๆ ให้เดลต้าเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณแม่ฝ้ายมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องเดลต้าเราไป
ขอบคุณค่ะ
ไปเล่นสีไหมลูก ไปเล่นสีแสตมป์ไปไปปั๊มนิ้วมือเร็ว
ไปปั๊มนิ้วเร็วปั๊มนิ้วปั๊มนิ้ว
มาเร็ว มาเร็ว มาเล่นสีกัน มานี่เร็ว
<chuckles> สำหรับช่วง Mom Care ในวันนี้นะคะ มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ส่งเข้ามาถามว่าระหว่างที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีอาการปวดนิ้วมือนิ้วเท้า แถมบางทีเนี่ยมีอาการชาด้วยนะคะ เป็นเพราะอะไรแล้วจะเป็นอันตรายหรือเปล่า เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากคุณหมอในช่วง Mom Care กันค่ะ
Mom Care.
อาการปวดนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ หรือว่าอาการชานั้นพบบ่อยมากในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคุณแม่ที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้มือ เช่นคุณแม่ที่เป็นนักเขียน หรือว่าคุณแม่ที่เป็นนักคอมพิวเตอร์นะคะ โดยที่คุณแม่ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับอาการเหล่านี้นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเนี่ยจะมีน้ำคั่ง โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีน้ำคั่งมากในบริเวณปลอกหุ้มเอ็นนะคะ หรือบางครั้งน้ำก็คั่งมากจนกระทั่งไปกดทับเส้นประสาท จึงทำให้มีอาการปวดบวม หรือว่ามีอาการชาบริเวณปลายมือปลายเท้าได้ อาการเหล่านี้จะหายไปเองหลังคลอดค่ะ วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือหากคุณแม่มีกิจกรรมเกี่ยวกับมือค่อนข้างมาก แล้วมีอาการปวดเพิ่มนะคะ ก็ให้ทำการลดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้มือลงนะคะ โดยที่อาจจะต้องหาหมอนมารองข้อมือเพื่อลดอาการปวดบวมที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้ายังมีอาการปวดบวมมากอยู่ ก็อาจจะต้องแช่มือในน้ำอุ่นเป็นระยะระยะนะคะ หรือว่าในช่วงก่อนนอนก็จะสามารถลดอาการปวดบวมได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะมีการออกกำลังกาย เช่นการสะบัดมือเป็นระยะ หรือว่าการทำโยคะในระหว่างการตั้งครรภ์ ก็จะช่วยลดอาการปวดบวมบริเวณมือและเท้าได้ค่ะ
Mom Care.
โอ้ขอบคุณความรู้ดีๆนะคะ จากแพทย์หญิงพลอยนินพุทธาพิทักษ์พงศ์ค่ะ สูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์โรงพยาบาลพระรามเก้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่มีปัญหาสงสัยนะคะ ส่งคำถามของคุณมาได้ค่ะ ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ mom club dot mcot ค่ะ ทุกคำถามทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนค่ะอ่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรามาร่วมสนุกกันค่ะ ของรางวัลของเราเป็น
ค่ะ นี่เลยค่ะผ้าซับน้ำนะคะใครมีลูกเล็ก
นี่ ผ้ารองกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ค่ะ
นะมีสองรางวัลด้วยกันนะคะวันนี้คำถามของเราถามว่ากิจกรรมที่ชอบทำกับลูกคืออะไร
ก็ ใช่ค่ะ อืม
และเสริมพัฒนาการของลูกอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ส่งมาค่ะ สองท่านนะคะ จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการไป ตอบกันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์ใต้ภาพของเรานะคะสองรางวัลเป็นของคุณแน่นอนค่ะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเมนูดีๆมาฝากใช่ไหมคะแม่
ใช่แล้วค่ะเมนูดีๆ
แม่โน้ตมี
ต้องบอกว่าดีแบบสวยจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ
อ่า
ที่สำคัญทานแล้วไม่อ้วนด้วยจะเป็นอะไร
ถูกต้องเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
Mom Club.